สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Shinobi69 ซึ่งในคลิปนี้เราก็อยู่กับเกม One Piece Pirate Warrior ภาค 4 ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาลองเล่นในโหมดเนื้อเรื่องดู ว่ามันจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเมนู ก็เข้าไปที่โหมดเนื้อเรื่องภาคอาราบัสตากันก่อนเลย ซึ่งในฉากแรกเนี่ย ก็จะเป็นฉากที่มีชื่อว่า สู่อาณาจักรทะเลทราย ความรู้สึกเร่าร้อนและสายสัมพันธ์พี่น้องครับ
かくして
ด้วยประการนี้เพื่อที่จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแชงผมแดงโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่
モンキー・ディ・ルフィは幼い頃に出会った偉大な海賊赤髪のシャンクスとの約束を果たすため一人海に出た。そしていつか海賊王になるという夢を胸に
Monkey D. Luffy จึงออกทะเล จากนั้นลูฟี่ก็ได้มุ่งหน้าสู่ทะเลพร้อมกับความฝันที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดในสักวันหนึ่ง
海を進むルフィはイーストブルーでさまざまな出会いを経験する。
ก็ได้พบเจอเข้ากับพวกพ้องมากมายที่อีสต์บลู
海賊狩りの剣士ゾロ、
เขาได้นักล่าโจรสลัดโซโล
狙撃手のウソップ、
ผลซุ่มยิงอุซป
コックのサンジ、
และพ่อครัวซันจิ
航海士の Nami、
ต้นหน Nami
そして海賊船
และเรือโจรสลัดโกอิงแมรี่มาเป็นพวกพ้องร่วมออกทะเล
ゴーイングメリー号を航海の仲間に加えた。ルフィたちが目指すことに決めたのは、
สถานที่ที่พวกลูฟี่ตั้งใจจะมุ่งหน้าไปก็คือ
世界中の海賊たちがしのぎを削る
ที่ที่เหล่าโจรสลัดจากทั่วโลกหมายตาแกลนไลน์
グランドライン。その果てには、
ณปลายทางของสถานที่แห่งนั้น
かつての海賊王ゴールド・ロジャーが残したと言われる
กล่าวกันว่า มีวันพีช ที่อดีตโจรสลัด
ワンピースがあるとされる。
Gold D. Roger ได้ทิ้งไว้
数々の仲間と共に
ลูฟี่ได้ร่วมมือกับพรรคพวกจัดการกับคู่ต่อสู้มากฝีมือ
イーストブルーの名だたる強者や海賊たちを倒したルフィは3000万ベリーの賞金首となっていた。
และโจรสลัดที่มีชื่อเสียงในอีสต์บลู ทำให้ค่าหัวของเขาเพิ่มเป็น 30 ล้านเบรี
長い航海に備えるために立ち寄った町
ในเมืองโรกทาวที่พวกลูฟี่ได้ไปเยือน
ローグタウンで
เพื่อเตรียมตัวสำหรับการเดินทางอันยาวไกลนั้น
海軍大佐白猟のスモーカーに追われたが、なんとか振り切り
พวกลูฟี่ก็ได้ถูกไล่โดย
イーストブルーを後にする。
สโมเกอร์ ฉันเพื่อที่จะตามหาออบลู ฉันเพื่อที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด ฉันเพื่อที่จะเป็นนักดาบผู้ยิ่งใหญ่
私は
ฉันเพื่อที่จะเป็นนักเขียนแผนที่โลก
世界地図を描くため。
ฉัน ที่จะเป็นนักรบแห่งท้องทะเลผู้องอาจ
ルフィと仲間たちは
ลูฟี่และพวกพ้องเขาได้ประกาศความฝันและเป้าหมายของแต่ละคน
未知なる冒険を前にそれぞれの夢と目標を改めて宣言するのだった。
ก่อนที่จะมุ่งหน้าออกเดินทางไป ลุยกันเลย สู่แกนไลน์
グランドラインに入り
เมื่อเข้ามาในแกนไลน์พวกลูฟี่ก็ได้พร้อมเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ก็ได้เจอกับวีวีเจ้าหญิงแห่งอาราบัสตาที่ได้ลอบเข้าไปในกลุ่มบาล็อกเวิร์กองค์กรอาชญากรรมลับ
新たな冒険を始めたルフィたちの前に、秘密犯罪会社バロックワークスに潜入していたアラバスタ王国王女ビビと出会う。
ทุกคนตัดสินใจจะพาวีวีที่ต้องการจะหยุดความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากบาล็อกเวิร์กกลับไปที่บ้านเกิด
バロックワークスによる内乱を止めたいと願うビビを祖国に送ることに決めた一味だったが、Nami が高熱を発して倒れてしまう。
และระหว่างนั้น Nami ก็ได้ล้มป่วยลงเพราะพิษไข้วีวีจึงเสนอความคิดขึ้น
そこでビビは一つの提案をする。
一刻も早く
รีบรักษาคุณ Nami โดยเร็วและจากนั้นค่อยมุ่งหน้าไปที่อาราบัสตาแบบนั้นแหละ
Nami さんの病気を治して、そしてアラバスタへ。
วิธีที่จะเร็วที่สุดของเรือลำนี้ไม่ใช่เหรอคะ
それがこの船の最高速度でしょ。
เมื่อขึ้นฝั่งอาณาจักรดรัมทุกคนก็พา
ドラム王国に上陸した一味は、国唯一の医者ドクター・クレハにNami を見せ、
Nami ไปหาด็อกเตอร์คุเรหะหมอเพียงคนเดียวในประเทศพวกเขาได้พบกับชอปเปอร์
クレハの弟子で人人の実を食べたトナカイ
ลูกศิษย์ของคุณหมอคุเรหะกวางเรนเดียร์ที่กินผลฮิโตฮิโตเข้าไป
チョッパーと出会う。ルフィたちはチョッパーを船医として一味に誘うが、
พวกลูฟี่แม้จะพยายามชวนชอปเปอร์มาเป็นหมอประจำเรือ
人間にもトナカイにも拒まれた化け物である自分は
แต่ชอปเปอร์บอกว่าตนเป็นปีศาจที่ถูกปฏิเสธจากมนุษย์และกวาง
仲間にはなれないと。
誘ってくれてありがとう。
เรนเดียร์ ขอบคุณที่ชวนนะ
俺はこ
ถึงฉันจะอยู่ที่นี่แต่สักวันถ้าพวกนายมีโอกาสก็มาที่นี่ได้อีกนะ เฮ้ยนกหูน่า มาด้วยกันเถอะ
ナミの病状も無事回復し、
ทุกคนก็รักษาอาการป่วยของนามิได้จนสำเร็จ
チョッパーを仲間に加えて
และได้ชอปเปอร์เข้ามาเป็นพวกพ้องและเริ่มออกผจญภัยกันต่อ
冒険を再開した一味は、ビビの祖国
โดยหันเรือมุ่งหน้าไปที่อาราบัสตาบ้านเกิดของวีวีครับ
アラバスタへと舵を。
ซึ่ง ตอนนี้เราก็สามารถเล่นตัวละครได้ครบทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็คุณเห็นไหมน่ะเลเวลของค่าสถานะต่างๆผมได้อัพจนแบบว่าเต็มจนไม่รู้จะเต็มไงแล้ว แล้วก็ยังสามารถเลือกเสื้อผ้าได้ด้วยนะฮะคุณอยากจะได้ชุดอะไรล่ะคุณก็เลือกเลยนะแต่ผมจะเลือกชุดเริ่มต้น เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะครับผมแล้วก็ตามในเรื่องเนี่ยเราก็จะต้องเล่นเป็นลูฟี่นะครับผม เพื่อให้ได้บรรยากาศตามต้นฉบับน่ะ
クロコダイルは
วีรบุรุษเหรอ
アラバスタのヒーローなの？
เขาก็ได้เป็นวีรบุรุษของอาราบัสตาหรอกเหรอ
ええ、クロコダイルは
ใช่ค่ะ เขาก็ได้เป็นกลุ่มเจ็ดเทพโจรสลัด
王下七部隊、つまり
หรือก็คือโจรสลัดที่รัฐบาลโลกให้การยอมรับ
世界政府公認の海賊ってこと。国の人たちにとっては
สำหรับผู้คนในประเทศน่ะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดหรือกองทัพเรือถ้าขับไล่พวกโจรสลัดที่โจมตีเมืองให้
町を襲う海賊たちを追い払ってくれるなら、七部隊でも海軍でもありがたさには変わりはないの。
ก็รู้สึกซาบซึ้งไม่ต่างกันหรอกค่ะ
しかし、その英雄が実はアラバスタを乗っ取ろうとしているとは、
ทุกคน คงไม่คิดฝันว่าวีรบุรุษคนนั้นจะพยายามยึดครองอาราบัสตาหรอกนะ
みんな夢にも思ってないんだろうな。
クロコダイルは
คอโคไดพยายามก่อจลาจลในอาราบัสตาเพื่อที่จะยึดครองประเทศ
国を乗っ取るためにアラバスタで暴動を起こそうとしてる。まずはそれを抑えて
ถ้าหยุดเรื่องนั้นและขับไล่พวกบาร็อกเวิร์กออกไปได้แล้วก็
バロックワークスを追い出すことができれば
อาราบัสตาก็จะปลอดภัยค่ะ
アラバスタは救われる。話は分かったわ。
เข้าใจแล้ว
あれ、
เอ๊ะ
ルフィは？
ลูฟี่ล่ะ ว้าว หิวข้าวร้านอาหารอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอาหารอาหารอาหาร
麦わら。
หมวกฟาง
やっぱり来たか、
มาถึงประเทศนี้จนได้สินะสโมเกอร์นะครับ
この国へ。
นายขวัญเมื่อตอนนั้นนี่นะทำไมถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ได้ล่ะ
ローグタウンじゃあと一歩で逃げられたが、
ถึงที่โรกทาวนายจะหนีไปได้แบบฉิวเฉียด
必ず捕らえてやる。
แต่ฉันจะจับนายที่นี่ให้ได้นะ ก่อนอื่นก็ต้องหนีแล้วละ <laughs> พูดเป็นการ์ตูนเลย วิทาชิงี้ เซ็กซี่มาก
タシギ、
ทาชิเรียกรวมพลทหารเรือด่วนตามหาหมวกฟาง
海兵どもを緊急招集。街をくまなく回って
ให้ทั่วเมือง
麦わらの一味を
麦わらの一味。
คู่หมวดทาชิงี้นะฮะ
了解です。
หมวกฟางเหรือคะรับทราบค่ะ
今度こそ海賊狩りのゾロを捕まえて
ครั้งนี้แหละจะจับกุมนักล่าค่าหัวโซโลแล้วเอาดาบมาให้ได้จะไปอยากได้ดาบเขาอีกนะ
刀を。
เฮ้ยไม่ยอมให้จับได้หรอกหน้านะ เฮ้ยใครจะไปให้หนีไปเล่า ไว้บร เฮ้ยอัคคีดำตูมอัคคีดำว่ะ เอ๋
やめときな。
เฮ้ยพอเถอะ
お前は煙だろうが、
นายอาจจะเป็นควันแต่ฉันเป็นไฟนะ
俺は火だ。
ความสามารถของฉันกับนายมันตัดสินแพ้ชนะกันไม่ได้หรอก
俺とお前の能力じゃ勝負はつかねえよ。
てめえか。
เอสนะฮะ แกเองเหรอ
海賊団の2 番隊隊長が
หัวหน้าหน่วยที่ 2 กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเนี่ย
この国に何の用だ。
<laughs> มีธุระอะไรกับประเทศนี้ล่ะโปรตุเกสดีเอส
ポートガスD。
弟をね、
โคตรขี้เก๊กเลย
探してんだ。
มาตามหาน้องชายเนี่ย เอส เฮ้ย
変わらねえな。
ไม่เปลี่ยนไปเลยนะลูฟี่โอ้โหเป็นอะไร <laughs> ใจเย็น เอสมันไม่ได้หัวเราะตลอดเวลาแบบนี้ ทางฝั่งของเราก็จะมีพวกพ้องทั้งหมดเลยนะฮะรวมถึง S ด้วยทางฝั่งนั้นมีแค่สโมเกอร์ตัวเดียวนะไม่ครานามือหรอก สู่อาณาจักรทะเลทราย เงื่อนไขการชนะโค่นล้มฝ่ายของกองทัพให้ได้และถ้าเราจะแพ้ก็คือพันธมิตรล่าถอยนะครับผม เราต้องพยายามไม่ให้ฝั่งของเราเนี่ยยอมแพ้ อัดสโมเกอร์ให้ปลิวให้ได้นี่คือ ภารกิจนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ออกเรือกันได้เลยครับ ไปล้มเจ้าสโมก ไม่ปล่อยให้หนีไปได้หรอกหมวกฟางโอ้ใครกันแน่ที่ต้องหนีน่ะยอมแพ้ซะเถอะนายหยุดลูฟี่ไม่ได้หรอกนี่ไงสองหมัดตาย สองหมัดตายฮะผม เราเป็นระดับเลเวลตันแล้วอ่ะเรามาเล่นด่านแรกนะฮะกำจัดสโมเกอร์สำเร็จ
俺は増援を連れてくる。
<laughs> ฉันจะไปเรียกกำลังเสริมมา
お前らは奴らを足止めしてくれ。
พวกแกถ่วงเวลาไว้นะ โอ้ย หนีไปเลยครับ ใส่ ท่าพุ่งสแกน ลูฟี่ใช้โอกาสนี้ในการ กำจัดกองทัพเรือเลยไว้ใจได้เลยเอส เป็นการส่งซิก ไปต่อทางไหนดี มันต้องไปทางไหนวะ <laughs> ต้องทำเวลานิดนึงนะฮะเพราะไม่งั้นถ้าไม่ทำเวลาเราจะไม่ได้ S นะฮะหมายถึงแรง S น่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ของลูกโป่งเลยศัตรูอยู่นั่น กำจัดเจ้าหมอนี่แล้วเราก็จะได้อาณาเขตมาเป็นของเรานะฮะ ขึ้นมาเลย ตูอยู่ไหนวะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจอละ เฮ้ย เรื่องอะไรจะยอมให้พวกแกหนี หัวหน้าเรือหัวหน้าทหารเรือปรากฏตัวนะครับผมแป๊บเดียวก็จบละ หลบจากตรงนั้นไปถ้าไม่อยากโดนอัดนะ ลูฟี่บอกด้วยความโกรธเอสอยู่ไหนวะเปิดประตูให้หน่อยให้เปิดทางให้เองเอาหน้าพวกนายคอยดูเถอะ เร็วๆเลย ตุ้ม กำแพงใหญ่มากหายไปในพริบตา สุดยอดไปเลยขอบคุณมากนะเอส เยี่ยม เรามารอเลยฮะเรามารอคู่ต่อสู้กันเลย จากนั้นก็ ไปกำจัดทหารเรือให้หมดนะครับผมวีวีไปที่ไหนดี
子供の頃使ってた。
มีทางลัดค่ะ ฉันเคยใช้ตอนเด็กเป็นทางตรงโน้นน่ะ <laughs> ฝากกองทัพเรือไปได้แน่เข้าใจละพวกเราไปกันเถอะ ทางไหนก็ไม่รู้แหละแต่ว่า เราไม่จำเป็นต้อง หลบทหารเรือนะฮะผมเรา ต่อย2ทีมันตายแล้ว <laughs> แย่จังนะก่อนอื่นก็ต้องหนีนั่นแหละไม่หนีเว้ย เฮ้ยเป็นแบบนี้คง ไม่ได้คุยกันพอดีนะต้องรีบ เอสเราคุยได้กันตลอดแหละรีบคุยนะ <laughs> ก่อนจะไม่ได้คุย เรียบร้อย เฮ้ยเร็วเข้าเดี๋ยวกำลังเสริมก็มาก่อนล็อก โอ้ตรงนั้นอุซบนะฮะเราต้องรีบไปช่วยอุซบ เฮ้ย ดันมารวมตัวกันในที่ของฉันซะได้แย่จริง ไม่ต้องกลัวอุซบฉันน่ะแข็งแกร่งสุดๆไปเลยล่ะ ทีเดียวมันก็ตายเพียบเลย แข็งแกร่ง ไปเลยอุซบไปรวมกับเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปชวนคนที่เหลือก่อนอื่นเราต้อง เร่งความเร็วด้วยการระเบิดพลังนะฮะผมพลังวิ่งจะเพิ่มขึ้นโอ้อยู่นี่เอง โซโล่มึงมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย เพื่อนเข้าไปถึงไหนกันหมดแล้ว หลอดไปทีต้องรีบไปรวมกลุ่มกับคนอื่นแล้วดีเลยอุซบรีบไปเลย ตรงนี้ยังไม่เคลียร์เหรอฮะ เฮ้ยทาชิงิปรากฏตัว ทหารเรือตรงนี้มันตายยากอะครับ มาสักที เราจะยึดตรงนี้ฮะ กำจัดผู้นำซะ เรียบร้อยไปต่อ เฮ้ยทาชิงิ ฉันจะ จัดการเธอเองหล่อน มานี่เลยฮะ โหขนาดเราเลเวลตันแล้วถือว่าถึกเหมือนกันนะครับเนี่ย เรียบร้อยหัวมง
お前も麦わらの一味だ。
นอนไปซะ ในจุดนี้ถ้าเราเอา ซันจิมาเล่นเนี่ยเราจะเตะทาชิงิไม่ได้เป็นอันขาดเลยนะฮะแล้วเราก็จะ ไม่ได้รางวัลจากการกำจัดทาชิงินะฮะผม อีกแค่นิดเดียวค่ะต้องรีบไปรวมกลุ่มกับคุณสโมเกอร์แล้ว ฮะหนีไปเลยฮะ เฮ้ยไปได้สักทีนะโซโลรำคาญนะครับผมเฮ้ยข้างล่างนั่นใครนะ เราต้องเพิ่มเกียร์2เพื่อเพิ่มความเร็ว เร็วไหมเนี่ย เร็วอยู่ เฮ้ยโซโลอยู่นี่ได้ไงเขาไปถึงไหนกันหมดแล้วเพื่อนน่ะไปตามเพื่อนโน่น ต่อย2ทีตายโอ้โห ไอ้โซโลไปเร็วไปเร็วเว้ย ทางนี้ เพื่อนเขาไปรวมกลุ่มกันตรงนู้นกันหมดแล้วฮะ เห็นไหมครับผม กากบาทสีเขียวๆน่ะ ตรงนี้ฮะเฮ้ย ไม่รอดหรอก เหรียญทั้งหมดจะต้องเป็นของเรา นะฮะผมเยี่ยมโซโล่ อยู่นี่เว้ย โซโล่เว้ย เฮ้ยขอบใจนะเลยทำให้ฉันจัดการได้เร็วขึ้นเยอะเลย เอ้ยแต่เองอะ <laughs> เองอะอยู่ห่างไป200เมตรทางนี้เว้ย
相変わらず強え。
โซโล่ มาตามวิ่งมาตามถึงนี่เลยหลงทางไอเวน มาครับ อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว <laughs> โซโล่ ขอร้องแหละ <laughs> เดี๋ยวเราจบภารกิจช้าเราไม่ได้แรง S นะฮะ เฮ้ยอย่าวิ่ง โอ้โหวิ่งทางนี้ <laughs> มันวิ่งโอ้อ้อมไปไกลเลยเลยหลงทางเลยปะเนี่ย
いつまでも逃げ切れると思うな。
โอเคฮะ มันต้องรอเพื่อนนิดหนึ่งเพื่อที่จะ
遅くなりました。
ตรงนั้น ทหารเรือ เก็บให้หมดนะฮะ เราก็จะได้ จบเกมเร็วๆเพื่อที่จะเอาแรง S ต่อย3ทีตาย นี่แหละพลังของเลเวลตัน ทาชิงิ มานี่เลยคาลอน โอ้นี่เป็นท่าที่ใช้โค่นคอกโคไดนะฮะ ต่อไปนายแล้วสโมเกอร์ โชว์ท่าหน่อยแล้วกัน
あとは俺がやる。
ปืนคนยักษ์
撤退しろ。
ไม่ใช่ ขวานคนยักษ์ เรียบร้อย ชนะแล้ว <laughs> เหลือตัวเท่าน้อยหนึ่งโห นี่ฮะ ใครยังไม่เคยเห็น หัวโตตัวเล็ก
スモーカー大佐と連絡が取れん。
เป็นผลจากการใช้ท่าเกียร์ 3นะฮะ
麦わらはどこだ。今のうちに敵をまくぞ。
ระหว่างนี้ก็รีบๆเบนความสนใจไปที่ศัตรูกันเถอะ โอ้
兄ちゃん、
เฮ้ย พี่ชายงั้นเหรอเจ้าคนเมื่อกี้เป็นพี่ชายของนายเหรอ
さっきのやつはお前の兄貴。
ああ、俺の兄ちゃんだ。
ใช่พี่ชายฉันเองละ
エースは俺より3 つ上だから
เอสอายุมากกว่าฉัน 3 ปีน่ะก็เลยออกจากเกาะไปก่อนฉัน3
3 年早く島を出た。
ปี
しかし兄弟揃って悪魔の実を食っちまってるとは。
แต่การที่ทั้งพี่น้องเนี่ยกินผลปีศาจเข้าไปนี่มัน
とにかく強えんだ、エースは。
เอสน่ะแข็งแกร่งมากนะ
勝負して一回も勝ったことなかった。
ฉันไม่เคยสู้ชนะเขาเลยสักครั้งอ่ะ
あんたが一度
นายไม่เคยชนะเลยเหรอมนุษย์ตัวเป็นๆเนี่ยนะ
も生身の人間に。そうさ、
ก็ใช่นะสิ
負け負けだった。でも
แพ้ลูกเดียวเลยอ่ะ
今やったら俺が勝つね。
แต่ถ้าสู้กันตอนนี้ฉันชนะแน่
お前が誰に勝てるって言う？
นายบอกว่าใครจะเอาชนะใครนะ เอสนะฮะผม
エース。
เอส ใช่ละ
ああ、こいつはどうも。
ยังไงก็เถอะ
皆さん、
ทุกคน
うちの弟がいつもお世話に。
ขอบคุณที่ช่วยดูแลน้องชายฉันมาตลอดเลยนะ อ๋อ ไม่เลย ไม่ได้ดูแลอะไรเลยสักนิด
とにかくまあ、
อุซปพูดนะ
会えてよかった。
ได้ยังไงก็เถอะได้เจอกันก็ดีแล้ว
ほら、これをお前に渡したかった。
เอา ฉันอยากจะเอานี่ให้นายนะ
あ、紙切れじゃんか。
ใส่กระดาษเนี่ยนะ
そいつを持ってろ。
เก็บเจ้านี่ไว้กับตัวตลอดเลยนะ
ずっとだ。
ใส่กระดาษนั่นจะพาฉันกับนายมาเจอกันอีกครั้ง
その紙切れが、俺とお前をまた引き合わせ。出来の悪い弟を持つと、
มีน้องชายไม่ได้เรื่องเนี่ยพี่ชายก็เป็นห่วงนะ
兄貴は心配なんだ。お前らもこいつには手焼くだろうが、
พวกนายก็อาจจะปวดหัวกันเขาหน่อยแต่ฝากดูแลกันด้วยนะ
よろしく頼むよ。
ประมาณนั้นนะฮะ
もう行くのか？
ไอ้จะไปไหนล่ะเนี่ยเอส จะไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ああ、俺は今、
ใช่ ตอนนี้ฉันกำลังไล่ตาม
重罪人を
ผู้กระทำความผิดร้ายแรงอยู่
最近は黒ひげと名乗ってるらしい。
ได้ยินว่าช่วงนี้เริ่มเรียกตัวเองว่าหนวดดำเนี่ย
もともとは白ひげ海賊団の2 番隊の隊員。
เดิมทีคือสมาชิกหน่วยที่2 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว
俺の部下だ。
เป็นลูกน้องของฉันเอง
奴は海賊船で最悪の罪、
หมอนั่นน่ะ ฆ่าพรรคพวก ทำความผิดที่ร้ายแรงที่สุด
仲間殺しをして船から逃げた。
บนเรือโจรสลัดแล้วหนีไป
隊長の俺が始末をつけなきゃならねえ。
ฉันคือหัวหน้าหน่วย ต้องจัดการหมอนั่นให้ได้
そんなことでもねえ限り、
ตราบใดที่ยังจับมันมาลงโทษไม่ได้
俺はこの海を逆走したりしねえよ。
ฉันไม่ถอยย้อนกลับมาถึงทะเลนี่หรอก ซึ่งตอนนี้เอสก็อยู่ที่โลกใหม่แล้วนะครับผมแต่ว่าย้อนกลับมาจับหนวดขาว
次に会うときは、海賊の高みだ。
เจอกันครั้งหน้าที่จุดสูงสุดของโจรสลัดนะ
エース、
เอส
またな。
ไว้เจอกันนะ
来いよ、
มาสิที่จุดสูงสุดนะลูฟี่
高み。
ซึ่งแชงผมแดงเนี่ยก็ได้บุกไปถึงกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับผม แล้วก็บอกว่าอย่าไปตามล่ามันเลยไอ้หนวดดำเนี่ย ฉันน่ะทั้งที่ไม่ได้ประมาทแท้ๆ แต่ก็เป็นแผลที่ตาโอ้โหกำจัด กำจัดโจรสลัดน้อยไปนะผมเลยได้แรง A มาเลยโห ทำเวลาได้เร็วแต่ว่าฆ่าศัตรูน้อยไปนะผมอย่างน้อยก็น่าจะอาจจะแบบว่า ต้อง 2,500 อะไรเงี้ยถึงจะได้แรง S ก็สนุกกันไหมครับผมสำหรับเกม One Piece Pirate Warrior ภาค 4 ใน episode แรกด่านแรกที่เราได้มา ต่อสู้กันที่อาราบัสตานะครับผมถ้าใครอยากดูตอนต่อไปเนี่ยก็ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ดูกันจนจบครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ